สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการ POP ตะลอนทัวร์นะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาอยู่ที่บ้านค่ายนะครับ หรือว่าที่บ้านแรงนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามากันฝนตกด้วยนะครับ บรรยากาศดีเอามากๆ แล้วเราก็มายืนกันอยู่ที่หน้าร้านกาแฟ สุจิปุลิ at The Woodhill นะครับ นี่บรรยากาศที่สวยงามมากๆร้านนี้นะครับ แล้วก็ มีจุดเด่นนะครับ บรรยากาศของ ร้านเนี่ยจะมี ที่จัดสัมมนาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะ สัมมนาที่เป็น จ็อบเล็กๆนะครับ ก็สามารถมาจองที่นี่ได้นะครับ จะเป็นชั่วหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือเป็นหนึ่งวันก็ได้นะครับจองล่วงหน้าได้นะครับ เดี๋ยวเรา มีเบอร์โทรศัพท์ไว้ทางร้านให้ติดต่อนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันก่อนนะครับ ว่าจะมีบรรยากาศสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านนะครับ ครับตอนนี้ เรา ได้มาอยู่ภายในร้านแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ตรง โซนของร้านก็ ร้าน ขจัดได้สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นวิวที่แบบอ่อนๆเป็นสีฟ้านะครับ บรรยากาศนี่ แบบชวนให้นั่งดื่มกาแฟเอามากๆนะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับ อันนี้อันนี้เป็นพี่ออนนะครับเป็นพี่ออนเจ้าของร้านเดี๋ยวตอนนี้เรามีไมค์ตัวเดียวอันนี้เดี๋ยวเราจะ มาดู เครื่องดื่มของทางร้านของพี่ออนนะครับว่า ที่เป็น signature หรือว่าจุดเด่นของร้านที่ ใครที่มาจะต้องมาสั่ง หรือว่าจะสั่งเป็นธรรมดาก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่เป็น signature เนี่ยมีรายละเอียดมากเดี๋ยวเราให้ให้พี่ออนเป็นคนแนะนำดีกว่านะเพราะว่าทางเรามันอาจจะไม่คุ้นเคยกับ signature ของแต่ละร้านประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวอันนี้มุมนี้อ่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น
อะไร
signature ของร้านนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นถ้าถ้าทางนี้เนาะอ่าทางนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นพวก
เอ่อตรงนั้นก็จะเป็นพวก
อ่า
non coffee ค่ะที่ไม่ใช่กาแฟค่ะตรงนี้จะเป็นเมนู
อ่า
basic ทั่วไป ถ้าด้านบนก็จะเป็นเมนูกาแฟก็คือเมนูทั่วไปเหมือนกันค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น signature ของทางร้านถ้าเป็นกาแฟก็จะเป็นตามรายการเหล่านี้เลยค่ะ ซึ่งรายการแรกก็มันจะเป็น Into the Wood นะคะจะเป็น signature แรก signature แรกเลยก็จะเป็นค่ะ
อ่า signature แรกอ่าครับ
เขาจะเป็นกาแฟที่มีส่วนประกอบของเบอร์รี่ค่ะซึ่งเวลาชงเนี่ยก็จะใช้สไตล์การชงแบบอิตาลี หน้าตาออกมาก็จะแบบนี้
เอออันนี้ แต่หน้าตาน่าทานมากนะครับก็ดูดูแล้วน่าจะมีแบบเอ่อกลิ่นหอมๆอะไรแบบนั้นนะ signature ของที่นี่เข้าไปอ้าว
ใช่ค่ะ จะมีความ smooth creamy อยู่
อ่า smooth ครีมไปนะครับไหนต่อไป
ค่ะ อีกอันหนึงจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า Amspanner ค่ะ จะเป็นกาแฟเวียนนา
เออ อ่านี่หน้าครับ
ตัว ค่ะตัวนี้เขาจะมีความเอ่อเป็นต้นตำรับจากทางประเทศออสเตรียเลยค่ะ
เออ
ต่อมาจะเป็นเผาไฟ Holiday นะคะ เผาไฟ Holiday เขาจะเป็นกาแฟที่มีส่วนประกอบของ แอลกอฮอล์สองชนิด ก็คือ Kahlua กับเบลลี่นะคะ
อ๋อ อ่าอย่างนู้นหนึ่งมันก็จะเป็นออยๆเนาะอ่าประมาณนี้อ่าจะเป็นสองชนิดก็คือมารวมกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถูกเสิร์ฟ
อ่าแล้วก็ได้เป็นรสชาตินี้
ค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ริโนจะเป็นอเมริกาโน่ที่มีส่วนประกอบของ mixed berry ค่ะตัวนี้
อ่ามีบลูเบอรี่ด้วยนะครับ
ค่ะก็จะได้ความสดชื่นของ mixed berry ตัวนี้จะเป็น Rocky Mountain ก็จะเป็นอเมริกาโน่ที่มีส่วนประกอบของ Heineken แต่แอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ
เออ อ๋อ
ค่ะมันก็จะหอมหอมเบียร์ขึ้นมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอเมริกาโน่ Piña Colada ตัวนี้จะเป็นอเมริกาโน่ที่มีส่วนประกอบของมะพร้าวแล้วก็สับปะรด
อ๋ออันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบไทยๆผสมมะพร้าวกับสับปะรดให้เข้าไปอ่าอันนี้ก็สมมติอ่ะผู้หญิงที่ชอบทานแบบนี้อ่าแล้วอ่อนๆก็จะเป็นผลไม้ได้ก็เรียกว่าผลไม้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าใช่ไหมครับอ่าโอเคก็ใครที่ชอบอ่อนๆนี้ก็สามารถจะสั่งอันนี้ได้สำหรับท่านผู้หญิงประมาณนี้นะผู้หญิงนะอ่าอันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โดยตัวเนี้ยมันเป็นสูตรเดียวกับเม็กซิโกเลยค่ะตัวนี้นะคะ
เอออืมเม็กซิโก
ค่ะตัวนี้ต่อมาจะเป็นเม็ดฝนสีแดงมันจะเป็นอเมริกาโน่ที่มีส่วนประกอบของน้ำเลมอนแล้วก็
เออ
Heineken ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
โอ้ก็จะเป็นเป็นเม็ดฝนไอ้ไอ้นี่สไตล์หรือว่าไอ้นี่คำไอ้นี่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็น
เออลักษณะใช่ไหมคะ
เป็นสูตร
อันนี้เอ่อชื่อของเขาเม็ดฝนสีแดงก็คือเป็นสูตรของทางร้านเลยค่ะ
อ๋อสูตรของทางร้านของพี่ออนเลยอ๋อออนเลยอืม
ใช่ค่ะทั้งหมดเนี้ยค่ะเป็นสูตรทางร้านเลย
โอเคอ่านี่จำหมดแล้วอ่านี่อะไรครับ
ค่ะ อันนี้อเมริกาโน่เอ่อก็คือน้ำผึ้งมะนาวโซดา จริงๆแล้วตัวเนี้ยขายดีที่สุดแล้วค่ะ
อืม เออ
คือลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำสามปี เมนูเดิม
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยเยอะมากเมนูนี้
อ๋อส่วนมากคนคนจะสั่งลูกค้าจะมาที่นี่ก็จะจะมาสั่งตัวนี้ส่วนมากอืมมันก็จะเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะลูกค้าประจำ
ที่ ยอดนิยมของร้าน่อ่าตัวนี้อ่านะครับอ่าก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม
ใช ค่ะ ค่ะ น้ำส้มก็คือทั่วไปค่ะ
อ่า โอเคอ่ะใครที่เอ่อรู้ว่า signature ของร้านมีแบบนี้นะครับชอบรสชาติแบบไหนสามารถมาดูกันก่อนได้แล้วก็เอ่อจะชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถสั่งที่ออนได้เลยนะครับอ่าก็จะเป็น signature ของทางร้านที่แบบอ่าแบบ สูตรของเขาเองนะครับอ่ะโอเคงั้นขอบคุณพี่ออนมากนะครับก็นี้เดี๋ยวให้พี่ออนฝากร้านก่อนว่ามายังไงอะไรเปิดกี่โมงยังไงอ่ะอันนี้ฝากพี่ออนนี่ครับฝากร้านเลย
ค่ะ ได้ ค่ะเอ่อร้านกาแฟร้านนี้นะคะเขาชื่อสุจิสุจิปุลิ at The Woodhill ค่ะจะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะถ้าในช่วงวันธรรมดาจะเป็นสถานที่ในการสอนทำกาแฟนะคะแล้วก็สอนวิชาอื่นๆด้วย
อ่า อืม อืมแล้วแล้วทำ แล้วทำสอนกาแฟด้วยเออ
ใช่ค่ะก็คือเปิดเปิดเป็นที่เรียนด้วยนักเรียนก็มีประมาณร้อยกว่าคนแล้วค่ะ
อุ้ยร้อยคนแล้วด้วยตอนนี้
ใช่ค่ะก็การเดินทางก็คือ ถ้ามาจากในตัวเมืองนะคะ
อ่าครับ
ให้ยึดเส้นบ้านแรงเนาะ
อ่าบุ๊กไซต์อ่าเส้นบุ๊กไซต์อ่าครับอ่าใช่อ่า
อ่าเส้นมาบุ๊กไซด์วัลเล่ค่ะ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็นป้าย The Woodhill ก่อน ทางขึ้นเขาไปบุ๊กไซด์วัลเล่มันจะเป็นทางสามแยกค่ะ
อ่าทางสามแยกก็แยกอ่าแยกขวามานะครับแล้วก็จะอ่ามาเรื่อยๆก็จะถึงร้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของของวูดฮิวนะครับอ่า
ค่ะ แต่ถ้าเกิดมาไม่ถูกก็โทรมาได้ค่ะ
จิบลิ อ่าครับอ่าก็จะมีเอ่อ จี พี เอส อ่า จี พี เอสก็จะนำถึงอยู่อ่ะเพราะว่าผมก็มาทาง
จี พีเอส ค่ะ
จี พี เอส เหมือนกันนะครับก็จะมาง่ายๆไม่ยากอ่ามาถึงแล้วก็จะได้ความสวยงามของร้านพี่ออนทันทีนะครับวันนี้วันนี้ก็เหมือนมาวันนี้มันวันฝนตกแล้วอากาศดีด้วยนะครับตอนเช้าเนี่ยเพราะเราถ่ายทำจากข้างนอกเป็นร้านตรงนี้สวยงามมากๆใครที่มาแล้วรับรองไม่ผิดหวังกับคลิปนี้นะครับอ่ะขอบคุณพี่ปอพี่ เดี๋ยวอีกสักครู่นี้เราจะไปชมบรรยากาศด้านนอกนะครับแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาสั่งกาแฟของพี่ออนกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกันกันด้านนอกด้านนอกอีกทีนะครับอ่ะโอเคครับ มา ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ โซนด้านบนนะครับของร้าน ร้านเขาจะมีโซนด้านล่างกับโซนด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นวิวด้านบนนะครับที่ข้างนอกเป็นเห็นภูเขาเยอะๆแล้วก็มีหมอกช่วงนี้นะครับตอนเช้า อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู บรรยากาศด้านนอกนะครับว่าภูเขาสวยแค่ไหน ครับอันนี้อันนี้ก็จะเห็นเป็น เป็นหมอกเลยนะครับตอนนี้ช่วงฝนตก ใหม่ๆนะครับ ที่นี่วิวของร้านด้านบนนะครับ สวยงามนะครับด้านบน รอบๆวิวก็ได้อยู่สามร้อยหกสิบองศานะครับ วิวด้านบน ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ รอบๆร้านนะครับ หลังจากที่ฝนได้ ตกลงไปแล้วนะครับวันนี้อากาศสดชื่นมากๆนะ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศ รอบๆกันเลยดีกว่านะครับ ตามมาครับ ต้นไม้นี่ครับต้นไม้แต่ละต้นเขาจะมีชื่อบอกไว้เกือบ หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ขี้เหล็กนะครับวงถั่วนี่ นี่ก็จะมี มี มีชื่อบอกไว้เกือบทุกต้นเลยนะครับก็จะมี มี คิว อาร์ Code ด้วย <laughs> มี มี คิว อาร์ code ด้วยครับเอ้าอันนี้ก็จะเป็น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปช่วงนี้ก่อน พาไป นี่จำปีนี่ครับ จำปีจำปานี่นะครับ อาจจะเป็นร้านเป็นข้างหลัง น่าจะเป็นบ้านนะครับของพี่เขานะฮะ เออนี่นี่เดี๋ยวเราพาไป ชมสะพานตรงนี้นะครับ นี่ โอ้โหบรรยากาศดีมากๆนะครับ มันเหมือนบ้านสวนอะ นี่ แล้วก็บอกว่า ถ้าใครอยากจะมาตั้งแคมป์เนี่ยนะครับ ก็จองกับทางร้านได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็จะมีบรรยากาศให้ตั้งแคมป์ได้นะครับก็ แจ้งเขาบอกว่าจะมีความประสงค์ที่มาแจ้มามามาตั้งแคมป์นะครับนี่สามารถตั้งแคมป์ได้นะครับโอ้ยบรรยากาศดีด้วยนะครับช่วงเย็น นี่ครับเดี๋ยวเรามาช่วงสะพานนี้ก่อน นี่บรรยากาศสวยมากๆโอ้โห สุดๆนี่ตอนกลางคืนนี่ถ้ามีไฟนี่นะครับ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เออเนี่ยอันอันนี้เป็นยอมรับเลยนะครับว่าบรรยากาศสวยมากๆเลย อืม นี่ตอนเช้านี่นี่อันนี้เราจะมองสามารถมองเห็นภูเขาตรงนี้เลยครับแล้วก็หลังคาร้านตรงนี้นะโอ้ อืม อ่ะดูนะดูภูดูภูเขาก่อนนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับรอบๆอ่าสวยอันนี้อันนี้จุดจุดเช็คอินนี่มีปลาด้วยนะครับ มีปลาด้วยนี่ มีปลาคาร์ฟด้วย เออนี่ปลาปลาปลานิสัยดีมากนะปลาสวัสดี <laughs> ปลาคาร์ฟ เออแต่ตอนนี้ไม่มีอาหารให้อ่ะเราก็ เออจะได้เห็นแต่แค่ บริเวณนี้นะครับ อ่ะโอเค เอาละครับตอนนี้เราก็ได้กาแฟกันมาแล้วนะครับเราก็สั่งเป็น signature ของร้านมาด้วยนะครับอันต้นๆเลยที่ ลูกค้าท่านใดมาต้องมาสั่งหรือก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกค้ามาสั่งเขาบอกว่าร้านบอกว่าเปิดสามปีแล้วลูกค้ามาสั่งเมนูเดิมนะครับอันนั้นเป็นฮิตมากนะครับอันนี้ก็จะสั่งขนมจีบมาด้วยกับกับซาลาเปาเนี่ยมีอันนี้เรียงมาด้วยนี่ก็จะเป็น Into the Wood นะครับที่เป็นกาแฟอ่า signature ตัวนี้นะครับ Into the Wood นี่นะครับเอาเป็น แก้วนี้แล้วก็สวยงามเอามากๆนะครับแล้วก็ มีรูปทรงแล้วก็ เออมันน่ากินอ่ะอันนั้นแก้วน่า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 ชิมมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะครับว่าจะมีรสชาติแบบไหนนะครับ อืม อ่า จะมีกลิ่นเป็นกาแฟแล้วก็นุ่มๆนะครับของฟองฟองฟองข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมเอามากๆนะครับรสชาตินี่กลมกล่อมทีเดียวอืมได้กลิ่นหอมๆแล้วก็แบบ เออมันได้รสชาติอ่ะนะครับอ่ะต้องมาลองนะครับใครที่จะมาชิมก็ แนะนำเมนูนี้นะครับแล้วก็เมนูอีกเมนูนะครับเดี๋ยวต้องมาสอบถาม ทางร้านกันดูนะครับว่าทางร้านเขามีเมนูมีเมนูอะไรแนะนำให้บ้างนะครับใครที่ชอบแบบนั้นสามารถสั่งแบบนั้นได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ลากันไปก่อนนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับว่ารายการหน้าเนี่ยเราจะไปกันที่ไหนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำรายการกันต่อๆไปด้วยนะครับนะครับตอนนี้เรานั่งกันอยู่ก็จะมีเมนูอีกหนึ่งเพิ่มมานะครับดูแล้วหน้าตาและน่ารับประทานมากๆอันนี้เป็น signature ของร้านเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสับปะรดอยู่ข้างบนนะใครที่ชอบรสชาติแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองมาชิมกันได้เลยแล้วก็มาชมบรรยากาศของร้านนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณร้านกาแฟ สุจิปุลิ at The Woodhill ด้วยนะครับที่ให้เราได้มาถ่ายทำ ภาพสวยๆแล้วก็บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับและสำหรับใครที่อยากจะแวะเวียนมาร้าน สุจิเดอะ วูดวิวเนี่ยนะครับก็มากันได้ที่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับติดตามเพจทางร้านนะครับว่าเขาจะเปิดเวลาไหนกันบ้างนะครับว่าก็ จะได้ไม่พลาดเป้าหมายที่คุณจะมาแน่นอนนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆจาก The Icon Group กันอีกเช่นเคยนะครับก็ตอนนี้ครับเราก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับก็อย่าพลาดนะครับกับผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆที่เรามาแนะนำกันนะครับก็จะเป็นคอลลาเจนพลัสนะครับใครที่อยากจะมีผิวสวยผิวกระจ่างใสแล้วก็ เล็บผมนะครับให้แข็งแรงเนี่ยครับก็ สามารถคอลลาเจนพลัสสามารถช่วยบำรุงเส้นผมแล้วก็เล็บของคุณให้แข็งแรงแล้วก็ยังทำให้ผิวกระจ่างใสกันด้วยนะครับใครที่ออกแดดบ่อยๆนี่ตัวนี้ช่วยได้นะครับก็ก็ ใครที่จะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสั่งซื้อสินค้าก็สนใจติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่เราลงไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ